สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางคืนนะคะ ดูเด็กๆค่ะ เด็กๆเล่นคางคกกัน หญ้ารกมากเลย แต่ฉีดยาหญ้าไปแล้วนะคะ ดูดซึมเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นะฝน โอ้โห เด็กๆทำไมมาทำอะไรกันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย หืม โอ้โห ใส่สร้อยสวยมากหล่อเลย อือหือ เดินกัน อุ๊ย สลิม สลิมทำอะไรอะลูก ให้แม่เหรอ หืม งวดที่แล้วให้ บ้าบิ่นให้ก็ไม่ ไม่ออก งวดนี้ สลิมให้จะออกไหม หืม อืม ไปลูกไป ตะกิม ตะกิมหนูออกมาทำไมแล้วลูก ดูสิ ดูสิ เล่นอะไรกัน เข้าปี๊บแล้ว อุ๊ย บ้าบิ่นทำอะไรวะ บ้าบิ่น เปลือกสตอ รู้เกินมันคาบมา ไม่ไปลูก หนูไม่สบายอยู่ หนูไม่สบายอยู่จะไปไหนลูกไม่ไป เอาปวดฉี่ โอ้วิ่งมาฉี่ บ้าบิ่นไม่เอานะลูก บ้าบิ่นไม่เอา ไม่ทำน้องนะ ไม่ไป ไม่ไปทางนู้นลูกไม่ไป กลับแล้ว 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 กูเกิล เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดู Google ขอโทษนะคะ หน้าบ้านจะรกไปหน่อย Google ทำอะไร <laughs> กูเกิลเข้าบ้าน นอนห้องแอร์
ไม่แง่
นี่มาเล่นมาเล่นนะ นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ท้ายรถเนี่ย มาเล่นปี๊บ ใครเข้าไปอยู่ในปี๊บเปล่า มีใครเข้าไปอยู่ในปี๊บ หืม มีไหม ไม่มี บ้าบินหนูหาอะไร โอ้ย คางคกอีกแล้ว หนูชอบเล่นคางคกนะลูก อุ๊ย อื้อหือ ปวดไหล่ ระวังงูนะลูกเอ้ย หืม น้องเล็กเข้าไปในปี๊บทำไม ออกมาลูก ดูสิ ตัวดำ น้องเล็กครับ โอ้โห เห็นแต่สร้อย สร้อยมันสวยจริงๆเลย สไปเดอร์แมน ปล่อยแมงมุมแล้ว ปล่อยแมงมุม สีแดง ตัดกับสีดำดีแท้ เร็ว ปล่อยแมงมุมมา บ้าบิ่นหนูจะเข้าไปทำไมเต็มจอเลยเนี่ย โอ้โห มันหล่อ หืม มันหล่อจริงๆ ใครวะมันหล่อจริงๆเลยเล่นปี๊บ น่ารักด้วยตาโตเลย ดูสิตาโตเลย เอาไม่ออกเหรอลูก ถ้วยโฟ แย่งปี๊บกันซะแล้ว ไหนดูสิ ไหนดูสิ เฝ้าน้องเล่นเหรอลูก
ป้ากิมไปไหนอะเนี่ย
ออกไป นี่ไงนอนอยู่นี่ไง ไม่ออกไปเล่นเหรอลูก ตัวดำยุงเยอะนะลูกนะ เออ ชอบปี๊บก็ไม่บอก อ้าว อะไรอ่ะ ออกมา อากาศมันร้อนมากเลย เร็ว ไป ตะเกียมหนูไม่สบายไปลูกปะ เร็ว บาบิน โอ้โห โอ้โห มวยหน่อย มวย มวย อ้าว บาบินไอ้นี่ซะแล้ว ถ้วยฟูลุกสิลูก ถ้วยฟู ลุกลุก สู้เขา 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 สู้เขาเร็ว ได้ โดนน็อกซะแล้ว ถ้วยฟู เอ้า เร็ว น้องเล็กห้ามดิลูก อืม เยอะแยะ เยอะแยะไปหมดเลย ไปลูกไป เข้านอนลูกไป เข้าห้องแอร์ลูกไป เร็ว เร็ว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  เร็ว โอ้ยปล่อยใยแมงมุมสิครับ มันหล่อจริงๆเลยกลางค่ำกลางคืนสีแดง คู่กับสีดำ ไปลูกแล้วนอนแล้ว เร็ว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  เร็ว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  ไป น้องเล็ก เอา หนูไปดูสิ ใครมันทำอะไร โบโบทำอะไรโบโบ ไม่ ไปเร็ว เข้าบ้านลูกไป เร็ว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  ไปลูกไป เร็ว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  โอ้ย ก้นหาย หนูไม่กลัวยุงเหรอลูก หืม หนูไม่กลัวยุงเหรอ กลัวไหมครับ สีดำกลางคืนขึ้นจัง ยุงเต็มมาลูกไป ไปแล้ว อุ้ย ไปลูกไป ไปดูก่อน อ้าวหนีแม่ทำไมล่ะ ไปไปไป เข้าบ้านเข้าบ้านลูกไป เตยเอามันเข้าไปเลย ยุง
เตะมันมาแม่ อยากเล่นกับน้องอยู่เลย
ไป ไปเข้าบ้านลูกไป ไปเข้าปี๊บเข้าปี๊บเข้าปี๊บ เอ้า เข้าปี๊บ <laughs>
มานี่เลย
ไปเข้าปี๊บ ไปลูกไปแล้วไป เข้าห้องแอร์ลูกไปเปิดเบอร์สามปะ เออ สองตัวเลย แอร์สองตัวเลยเปิดเบอร์สามไปลูกไป บ้าบินไปลูกไป เข้าห้องแอร์แล้ว เอาดูดูดู ดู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  ดูดูดูเอาใครเข้าเขา ใครลงไปในที่นี้ละ หนูมานี่ลูกมา มันมืด เร็ว ค่ะคลิปนี้ก็พามาดูเด็กๆนะคะอากาศร้อนมากนะคะตอนกลางคืน ลมไม่พัดเลยนะคะ เด็กๆก็ มาเล่นจับคางคกกันนะคะ ว่าไง หืมมันมืดแล้วนะลูกปะ ปะเข้าบ้านลูก ค่ะคลิปนี้ปุ๊กขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เด็กๆปล่อยให้มันเล่นกันไปก่อน ปล่อยให้เขาเล่นกันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ